คาถาเปิดทางทรัพย์ สายพราหมณ์โบราณ หากวันนี้คุณกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ จงเปิดทางแห่งทรัพย์ด้วยใจสงบนิ่ง สุนะโม โลมะปัตโต วิสุทธิชโย อิติ อิติ มหาลาภา ปูชิตาเตชยะสัพพสิทธิ์ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบทางแห่งลาภผล ดุจมวยผูกแน่น กลิ่นหอมประจุทรัพย์ มีแต่คนเมตตา เจรจาแล้วได้เงิน เปิดจิตให้โปร่ง เปิดใจให้พร้อม ลาภผลจะเคลื่อนเข้ามาในจังหวะที่คุณพร้อมรับ หมั่นท่องคาถานี้ทุกวัน จะเปิดทางแห่งทรัพย์ให้คุณได้อย่างอัศจรรย์